สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kru Sunny 999 ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่ชื่นชอบศาสตร์การพยากรณ์ด้วยไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ตั้งแต่ต้นปี เดือนนี้ก็เข้าสู่เดือนตุลาคมแล้วนะคะ เป็นเดือนที่ 10 ค่ะ ใครที่ตั้งเป้าหมายอะไรไว้ตั้งแต่ต้นปี แล้วยังไม่ได้ทำ เริ่มทำได้นะคะ ยังไม่สายยังเหลืออีก 3 เดือนก่อนจะสิ้นปี สิ้นสุดปี 2567 สู่ศักราชใหม่ปี 2568 แล้วนะคะ ก็เป็นปี 2025 ในปีคริสต์ศักราชนะคะ ฉะนั้นใครยังไม่ได้ทำอะไร ยังไม่ถึงเป้าหมายยังมีเวลานะคะค่ะ วันนี้ Kru Sunny จะมาพยากรณ์นะคะ การงานการเงินความรัก และสุขภาพ ของชาวราศีกันย์ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะทุกท่านที่ให้การสนับสนุนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Kru Sunny นะคะ ทั้งคนที่ติดตามกันและคนที่เข้ามาใหม่ฝากติดตามด้วยนะคะ การกด Subscribe เป็นการส่งกำลังใจ และเป็นการเปิดการมองเห็นค่ะ ใครที่เขาชื่นชอบศาสตร์การพยากรณ์เช่นเดียวกับคุณ เขาอาจจะรับข้อความดีๆอาจจะปลดล็อกปลดใจ คุณก็ได้เป็นผู้ให้เช่นเดียวกับ Kru Sunny นะคะค่ะวันนี้ชาวราศีกันย์นะคะ Kru Sunny จะมาพยากรณ์แบบแรนดอมนะคะ ก็ไม่ได้เฉพาะเจาะจงผู้หนึ่งผู้ใด ฉะนั้นฟังเป็น guideline ฟังเป็นเรื่องเล่านะคะค่ะเดี๋ยว ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ Kru Sunny จะอธิษฐานจิตนะคะ ดูตามสไตล์ของ Kru Sunny ค่ะ นะใช้ไพ่ oracle แบบไทย แบบตะวันตก ดูสีนำโชคนำชัย เลขนำโชคนำชัย เลขจักรวาล และสารจากเทวดา ฉะนั้นอยู่ฟังจนจบอาจจะมีอะไรดีๆ มาส่งข้อความจากครูครูบาอาจารย์ถึงชาวราศีกันย์นะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนางฟ้าทูตสวรรค์เปิดทางให้ Kru Sunny ดูดวงชะตาการงานการเงินความรักสุขภาพของชาวราศีกันย์ในเดือนตุลาคม ประจำปี 2567 หรือปี 2024 นี้ ได้ถูกต้องแม่นยำไม่ลังเลสงสัย ขอครูครูบาอาจารย์เปิดทางด้วย Kru Sunny จะเป็นสื่อกลางในการสื่อความหมายค่ะ สาธุ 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 ชาวราศีกันย์ ตั้งจิตอธิษฐานพร้อม ๆ กันกับ Kru Sunny เลยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยว Kru Sunny จะหยิบเสี่ยงทายมา 10 ใบนะคะ ชาวราศีกันย์ นะ การงานการเงินความรักสุขภาพเดือนตุลาคมนี้จะเด่นเรื่องใดนะคะ มีสิ่งใดที่ควรทราบ เดี๋ยวเรามาดูกันนะดูใบแรกเลยทุกคน โอ้โห เห็นไพ่ใบนี้นะคะ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ อย่าเพิ่งตกใจ ไพ่ใบนี้มาสื่อ หมายถึงความเข้มแข็ง ความเด็ดเดี่ยว ตัดสินใจอะไรแล้วไม่เปลี่ยนใจง่ายๆนะคะ เป็นคนที่มีความเด็ดขาด มีความเข้มแข็งนะชาวราศีกันย์ ตัดสินใจอะไรแล้วไม่เปลี่ยนใจง่ายๆ แล้วก็เป็นคนที่มีความเด็ดขาดค่ะ ในเดือนนี้นะคะ จะมีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวสำหรับชาวราศีกันย์นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู เหนี่ยวไกแล้วนะคะ เป้าหมายชัดเจนแล้ว มุ่งหน้าอย่างเดียว นี่คือชาวราศีกันย์นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูใบต่อไป โอ้โห ขออนุญาต กดกระดิ่งเลยนะคะ เห็นอะไรไหมคะชาวราศีกันย์นะคะ เงิน สะบัดมาทุกทิศทางนะคะ ใบที่2นี่สุดยอดเลยนะคะนะ อาจจะมีใครที่ plan ทำกิจการทำโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆไว้นะ หรือโปรเจกต์จะได้รับความสำเร็จในเดือนตุลาคมนี้นะคะ เป็นไปได้มีโชคฟลุกๆนะคะ ชาวราศีกันย์ ฉะนั้นเงินมาได้ทุกทิศทางค่ะ เปิดรับช่องทางทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่จำเป็นจะลอตเตอรี่นะ มาได้ทุกเส้นทาง น้อมรับคำทำนายเรื่องการเงิน ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย นับเงินไม่หวาดไม่ไหว กด 777 ค่ะ 777 Sudden Wealth เลยนะคะ Sudden Wealth ค่ะ สวยงามนะคะไพ่ใบนี้อ่ะ เรารับทรัพย์กันไปแล้วนะ ออกมาในขนาด2ใบแล้วนะทุกคน เปิดอีกไหมนะคะ เปิดอีกนะเราจะมาดูว่ามีอะไรดีๆนะ มีอะไรดีๆอีกคะทุกคน โอ้โห Lucky in Money แล้วนะคะ ก็ยังไม่ค่อย Lucky in Love เท่าไหร่นะคะ ก็มีพลังงานบางคนบางท่านนะ บางคู่นะคะ อาจจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วนะ หรือความสัมพันธ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือคนรักจะได้ออกบางคู่บางท่านบางคนจะได้แยกทางกันเดินนะ หมายถึงความเห็นมันไม่ตรงกันหรือความชอบ ความคล้ายหรือความอะไรมันเริ่มจะต่างกันแล้วนะคะ วันนี้คุณเลยตัดสินใจที่ว่ามาใช้ชีวิตของตัวเอง ลองทำอะไรตามสัญชาตญาณหรือความพอใจจะดีกว่าไหมนะคะ แต่เส้นทางที่อยู่ตรงกลางเนี่ยหมายถึงว่าพอเราจากกันหรือเราห่างกันแล้ว หรือว่าแยกทางกันเดินเนี่ยมันจะมีเส้นทางของตัวเองที่พาไปได้ดีนะคะ ฉะนั้นก็แล้วแต่เคสแล้วแต่จังหวะของแต่ละคนนะคะ แต่ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกอย่างมันไม่แน่นอนนะคะ เราเลือกทางชีวิตของเราเอง เมื่อเราเลือกแล้วนะคะ ก็จง เคารพนะคะในการตัดสินใจของตัวคุณเองค่ะ อะไรที่ทำให้เรามีความสุข นั่นคือการตัดสินใจที่ถูกต้อง แต่ถ้าเราตัดสินใจแล้วทำให้เราทุกข์ใจทำให้ผู้อื่นทุกข์ใจ ข้อสังเกตง่ายๆ อันนั้นมันอาจจะไม่ใช่การตัดสินใจที่ถูกต้องนะคะ ฉะนั้นวันนี้ลองสังเกตตัวเองนะคะว่าเมื่อเราตัดสินใจทำอะไรแล้ว ถ้าเรารู้สึกว่าโล่งโปร่งสบายมีความสุข อันนั้นคือสิ่งที่ใช่ แต่ถ้าเราเลือกจะ ตัดสินใจทำอะไรอันนั้นแล้วรู้สึกทุกข์ใจไม่สบายใจทั้งตัวเองและคนอื่น อันนั้นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ตัดสินใจถูกต้องนะคะ ฉะนั้นลองไปพิจารณาเป็นเคสเคสเป็นรายๆไปนะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานโดยรวมนะชาวราศีกันย์ก็เป็นกำลังใจให้ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ค่ะนะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูใบต่อไป3ใบก็มีเรื่องจิตใจนะ เรื่องความรักเรื่องการเงินนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูใบต่อไป มาสื่อสารอ่ะบางคนบางท่านจะรับการผ่าตัดได้เจอมีดหมอนะคะ อาจจะเสียเลือดเสีย บางอย่างนะคะนะเพราะต้องผ่าตัดนะเลือดบางอย่างก็ต้องเสียไปนะ เนื้อบางชิ้นอาจจะได้ถูกตัดไปอะไรประมาณนี้นะคะ ผู้ดูแล้วมันอาจจะเป็นการเรื่องอาจกัน ชดใช้กรรมของบางท่านบางคนนะงั้นฟังเป็นวิจารณญาณนะคะ เป็นความเชื่อของ Kru Sunny นะคะ ครูดูจากไพ่แล้วบางคนบางท่านเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้เกิดโดยบังเอิญ อาจจะไปทำกรรมอะไรไว้นะคะ กรรมคือการกระทำค่ะไม่ได้ คือทุกคนน่ะ เรามาอยู่บนโลกใบนี้นะคะ หลายคนหรือน้อยคนที่จะดีได้ 100% และเราก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีได้ 100% นะฉะนั้นเนี่ยชีวิตมันก็มีผิดพลาดบ้าง เคยทำผิดพลาดบ้างทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจฉะนั้นว่าวันนี้ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรามันเป็นผลของการกระทำในอดีตค่ะ นะเราไม่สามารถจะกลับไปย้อนอดีตไปแก้ไขได้ สิ่งที่เราทำได้ก็คือขอโหสิกรรม การโหสิกรรมเป็นภาษาทางพุทธศาสนานะก็คือขอให้เขาให้อภัย นะขออภัยโทษอ่ะพูดง่ายๆทำผิดแล้วขออภัยโทษ แต่ถ้าเขาไม่ให้โทษเราก็เขาไม่ให้อภัยเราก็ต้องรับผลของกรรม ถ้าในทางโลกก็คือกับอาจจะถูกจองจำในเรือนจำอะไรประมาณนี้นะ ฉะนั้นเนี่ย เมื่อได้รับผลของกรรมแล้วทุกอย่างอาจจะดีขึ้นค่ะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำได้นะชาวราศีกันย์ สวดมนต์นึกสมาธินะ ไม่ว่าอิริยาบถไหนก็ได้นะคะเพราะการทำสมาธิคือการฝึกจิตค่ะ และอุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะวันนี้ไม่ว่าคุณจะศาสนาไหนนะคุณสามารถทำสมาธิได้นะคะ โดยการกำหนดลมหายใจอยู่เงียบๆคนเดียวแล้วส่งผลบุญจากการทำสมาธิ ให้คนที่คุณรักให้เจ้ากรรมนายเวรถ้าใครไม่ได้นับถือศาสนาพุทธอาจจะไม่เข้าใจส่งบุญส่งยังไงส่งกระแสจิตเนี่ยนะคะปรารถนาดีนะคะสมมติว่าเราทำสมาธิแล้วเราก็ไม่รู้จักศัพท์ศาสนาพุทธ เรานึกถึงคนที่เราเคยเป็นศัตรูหรือเขาคิดร้ายแล้วก็ส่งความปรารถนาดีให้เขานะคะอวยพรให้เขามีความสุข ให้เขาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานสิ่งใดที่คุณทำผิดไปขออภัยขอโทษจากใจจริงขอให้เขาให้อภัยด้วยนะนึกถึงชื่อของคนนั้นค่ะแล้วพูดแบบนี้เลยนะคะหรือคล้ายๆกันแบบนี้ส่งกระแสจิตคือส่งความปรารถนาดีจากใจจริง แล้วก็ ส่งความดีต่างๆที่คุณทำน่ะ กลับไปให้คนคนนั้นที่คุณนึกถึงนี่คือการขออโหสิกรรมหรือขออภัยโดยใช้พลังจิตใจของเรานะฉะนั้นลองไปทำกันนะคะครูเชื่อว่าการที่เรามองไม่เห็นพลังงานต่างๆไม่ใช่ไม่มีอยู่จริง แล้วทำแล้วเราไม่ต้องเสียเงินอะไรนะคะ แล้วถ้าได้รับการให้อภัยมันจะดีมากเลยนะคะแต่ถ้าเขายังไม่ให้ก็ไม่เป็นไรค่ะส่งบ่อยๆส่งบ่อยๆเหมือนเราเป็นส่งของขวัญนะไปให้คนที่เขาโกรธเราอะ สักวันหนึ่งเขาได้รับเขาต้องใจอ่อนค่ะนะเช่นเดียวกันนะคะฉะนั้นลองไปทำกันนะชาวราศีกันย์ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่อยู่ในสภาวะผ่าตัดอะไรต่างๆนะคะในโรคร้าย เดือนนี้นะชาวราศีกันจะได้ทำอะไรใหม่ๆเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วคุณก็เรียกว่าขจัดความกลัวในใจได้นะคะกล้าลุกขึ้นมาเรียนรู้กล้าลุกขึ้นมาทำเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยทำแล้วก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีนะ5ใบก็มีปะปนกันนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดู ต่อนะ เรามาดูใบที่6กันนะ คุณจะมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนนะคะวันนี้คุณรู้นะคะว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาทำไม และมีเป้าหมายอะไรในชีวิต ที่ผ่านมาชาวราศีกันบางท่านบางคนนะใช้ชีวิตแบบเรื่อยๆมาเรียงๆนะไม่รู้จะทำอะไรดีไม่รู้ว่าจะไปทางไหนแล้วอยู่ๆไปวันๆไม่รู้ว่าจะทำเพื่อใครแต่วันนี้คุณเหมือนมีโปรเจกต์ในใจเยอะว่าถ้าคุณมีเงินคุณอาจจะสร้างสถานปฏิบัติธรรมอาจจะสร้างองค์กรการกุศลนะอาจจะสร้างมูลนิธิเด็กต่างๆคุณมีโปรเจกต์ที่ต้องทำนะเมื่อคุณประสบความสำเร็จในชีวิต มีเป้าหมายแน่นอนนะหรือถ้าคือสถานะแต่ละคนจะไม่เหมือนกันฉะนั้น คุณราศีกันนะหลายคนเลยมีโปรเจกต์ มีมุ่งหมายในมีจุดหมายในชีวิตชัดเจนแล้วนะคะดีใจด้วยเดี๋ยวเราจะหยิบมาอีก4ใบนะทุกคนนะดูนะว่าครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอยากมาสื่อสารอะไรมาเตือนอะไรหลายคนกลับเข้ามาทำสมาธิแล้วนะในเบื้องต้นที่ครูหยิบไพ่ขึ้นมาก็พูดถึงการทำสมาธิ บางคนบางท่านนี้เริ่มมาศึกษาด้านจิตวิญญาณแล้วนะและสนใจเพราะว่าการทำสมาธินี้ทำได้ทุกที่ คุณเลยอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็เริ่มมาเข้าใจแล้วเรียนรู้บางคนเรียนรู้ด้วยตัวเองเลยจากช่อง YouTube เนี่ยนะคะหรือว่าใน TikTok อะไรต่างๆมีเยอะแยะนะแต่ YouTube เนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคะเพราะว่า สามารถที่จะฟังซ้ำได้อีกนะคะ ก็ลอง แล้วมันมีระยะเวลานานกว่าแอปอื่นๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดู อีก3ใบนะอีก3ใบ ว้าวนะคะ อันนี้มาสื่อเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ ใครที่เรียกว่าคบกันมาสักระยะหนึ่งจะมีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นนะ คนโสดนะ มีโอกาสได้เจอคนที่เรียกว่า ถูกชะตา แล้วก็ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เป็นไปได้ในการที่จะเป็นคู่แท้คู่ใช่นะคะ คนคู่นะคะ ก็มีเวลาอยู่กับคู่ของตัวเองมากขึ้นในเดือน ตุลาคมนี้นะ ชาวราศีกันย์นะความรักชัดเจนนะเดี๋ยวขออีก2ใบ ชาวราศีกันย์จะได้มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันในครอบครัวนะคะ บางคนอยู่ต่าง จังหวัดต่างถิ่นต่างแดนนะคะ คือไม่ได้อยู่บ้านเกิดของตัวเองอะนะคะ เป็นไปได้บางคนเกิดอีกจังหวัดหนึ่งแต่ไปทำงานนู่นนะสุดเหนือสุดใต้เลยประมาณนี้ห่างไกลจากบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองมาก บางคนก็ไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะ แต่เดือนตุลาคมนี้นะคะ จะได้กลับมารียูเนียนนะคะ มาหาครอบครัว กลับมาเรียกว่า เยี่ยมนะพร้อมหน้าพร้อมตากัน ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย หรือบางคนเนี่ยพ่อแม่ไม่อยู่แล้ว นะเหลือแต่แม่ ก็เป็นไปได้ที่ต้องได้ไปเยี่ยมเยียนท่านนะคะ ได้ไปรื้อฟื้นความทรงจำเก่าๆอย่างมีความสุข โอเค เดี๋ยวเรามาดูใบสุดท้ายนะใบสุดท้าย โอ้โห มีความเป็นผู้นำค่ะชาวราศีกันย์นะคะวันนี้นะคะไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร ความเป็นผู้นำนะคะความแข็งแกร่ง ความเด็ดขาด การมีปฏิภาณไหวพริบนะทุกอย่างมันอยู่ในตัวคุณอยู่แล้วนะคะมันเป็นความเป็นคุณอยู่แล้วนะความเป็นผู้นำอยู่ในจิตใจอยู่แล้วนะฉะนั้นมันจะไปต่อค่ะวันนี้ไม่คุณจะหยิบจับทำอะไร มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีความเป็นภาวะผู้นำ เป็นเจ้าของกิจการทุกอย่างก็จะเป็นไปด้วยดีนะฉะนั้นสุดยอดมากเลยนะโดยสรุปแล้วนะคะ ชาวราศีกันย์นะคะ เงินมาทุกทิศทางนะคะ มาพร้อมความสำเร็จ มาพร้อมความมั่งคั่งนะคะเงินเปิดได้ทุกทิศทางนะคะไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงโชค การทำงานนะคะมาได้ทุกทิศทางฉะนั้นจงเปิดการไหลของเงินและวันนี้นะคะคุณแน่วแน่ในจิตใจคุณรู้ว่าคุณเกิดมาทำไม และทำเพื่อใคร ครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตากันมีแต่สิ่งดีๆเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ชีวิตรุ่งโรจน์สดใสการเงินมั่งคั่งนับรับทรัพย์รับไม่ถ้วนเลยชาวราศีกันย์ ในเดือนตุลาคมนี้ Kru Sunny การันตีค่ะ สุดยอดเลยนะคะมีแต่สิ่งดีๆนะคะอะไรที่ยังเป็นอุปสรรคบ้างก็ได้แนะนำไปแล้วนะคะอ่ะเราได้ ไกด์ไลน์แล้วนะ ขออนุญาตดื่มน้ำ สำหรับ ชาวราศีกันนะ เดี๋ยวครูจะมาเปิดไพ่นะคะ แบบ Oracle นะคะว่า จะเป็นไปในทิศทางใดนะคะ มีสิ่งใดที่พลังจักรวาล ต้องการมา support นะคะ จากไพ่10ใบที่ Kru Sunny ได้เปิดทำนายไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู1ใบนะ ว่าไพ่ Oracle ต้องการจะแนะนำอะไรกับชาวราศีกันย์ โอ้โหกำลังพูดอยู่เลยนะคะ ในคลิปให้กับทำสมาธิไพ่สอดคล้องกันมากเลยนะ ชาวราศีกันย์วันนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ศาสนาใดนะคะ เมื่อเข้ามาฟังคลิปนี้ คุณสามารถจะทำสมาธิได้ทุกที่ได้ทุกเมื่อได้ทุกสถานได้ทุกกาลเวลาเลยนะคะ อยู่ที่ตัวคุณนะ หลับตาทำสมาธิ แต่ถ้าอยู่คนเดียวเงียบๆได้ยิ่งดี คุณจะหาคำตอบ ในชีวิตได้เจอ วันนี้คุณติดขัดอะไรคำตอบอยู่ที่ตัวคุณ ฉะนั้นไพ่ใบนี้ยังมาตอกย้ำนะคะว่า การหายใจ ลมหายใจแห่งชีวิต ถ้าเรารู้ลมหายใจของเรา เราจะรู้ตัวเราเอง และจักรวาลไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลยนะคะ อยู่ในตัวคุณค่ะ ฉะนั้นลองฝึก ปฏิบัติสมาธิกันนะคะ ใครที่ยังไม่รู้จะเริ่มยังไง และอยากฝึกในห้อง 21 วันสู่ความสุขอุดมสมบูรณ์ ตามแบบดร.ดิพรักโชภา ก็เดี๋ยวลงรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เลยนะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู ต่อไปนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา คือสีค่ะ สีนำโชคนำชัยนะคะ สีมีผลต่ออารมณ์นะคะ และความรู้สึก ฉะนั้นขออนุญาตครูบาอาจารย์มาเปิดทางนะคะว่าสีใดนะคะจะเหมาะสมกับชาวราศีกันย์ ในเดือนตุลาคมนะนำโชคนำชัยมาให้ชาวราศีกันย์นะคะ ขอ5สีนะ ใครมีสีใดลองคิดไว้ในใจนะ แล้วจะมาดูว่าตรงไหมนะคะ มีสีอะไร ขอ5สีนะ มีสีสดใสไหม สีผสมนะทุกคน จะเด่นม่วง ฉะนั้นใช้สีม่วงได้นะ ชาวราศีกันย์ สีม่วง สีเหลือง สีขาวนะ เนี่ย 3 in 1 เลยนะ สวยงามนะคะ เป็นเครื่องประดับได้ นะ เลือกไปสีใดสีหนึ่งก็ได้ จะเด่นสีม่วงนะ เมื่อกี้นะ อ่ะ อีกสีใบที่2อันนี้จะสีน้ำตาลอมเหลืองนะทุกคน น้ำตาลอมเหลืองนะ อ่ะ เดี๋ยวเราอีก3ใบ อีก3ใบ สีชมพูอมขาวนะคะ ชมพูอมขาว สวยอีกแบบหนึ่งนะ อ่ะ อีก2ใบ อีก2ใบ สีเขียวเหนียวซับทุกคน ราศีกันย์นะ สีเขียวเหนียวซับ สวยนะคะ เหมือนเขียวใบตองนะ อ่ะ สีสุดท้าย สีสุดท้ายนะ สีสุดท้าย ออกมาสีแสดสีส้มนะ ก็สวยอีกแบบนะ ฉะนั้น 5 โทนนะ ทุกคน ราศีกันย์ 5 โทน 5 สี ประมาณนี้เลยนะ สวยอีกแบบนะคะ สวยอีกแบบ อ่ะ เราได้สีกันไปแล้วนะ ชาวราศีกันย์ เดี๋ยวเรามาดูเลขนำโชคนำชัยนะคะ ซื้อเป็นใบเบิกทางนะคะ ซื้อเป็นใบเบิกทางนะจักรวาลจะได้หย่อนลงมาให้ได้นะ ถ้าเรามีประตูสร้างที่สร้างทางไว้นะคะ เหมือนเราซื้อบ้านไว้อะนะยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลขกันนะ เลข 59 21 49 26 และเลข 10 ค่ะ ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงชัยใครอยู่ที่ไหนนะ ถูกรางวัลใดแล้วมาบอกเพื่อนๆ ชาวราศีกันย์ใต้คลิปได้เลยนะ โอเคเราได้นะสีนำโชคนำชัย เลขนำโชคนำชัยไปแล้วนะลำดับต่อไปนะคะ Kru Sunny จะมาเปิดไพ่เสี่ยงทายนะคะว่าจักรวาลต้องการสื่อสารอะไรกับชาวราศีกันย์นะคะ ใครที่เคยเห็นเลขซ้ำๆนะ 222 11 11 12 12 13 13 999 777 คือเห็นประมาณเนี้ยและเห็นบ่อย แล้วก็เห็นโดยบังเอิญ นี่คือการสื่อสารจากจักรวาลค่ะ จักรวาลจะสื่อสารผ่านพลังงานเท่านั้นนะคะ ไม่ผ่านด้วยภาษาพูดใด ๆ เลยนะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเสี่ยงทายหนึ่งใบนะ ว่าจักรวาลต้องการสื่อสารอะไรกับชาวราศีกันย์ โอ้โห เลขหนึ่งเห็นเลขหนึ่งบ่อยๆ นี่น่าจะเป็น beginning นะ การเริ่มต้นทำอะไรบางอย่าง สิ่งใหม่ๆ ในชีวิตเนี่ยนะที่ไม่เคยทำมาก่อน แต่คุณน่าจะทำได้ดีนะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าข้อความในไพ่มาสนับสนุน สิ่งที่คุณได้บอกไปแล้วไหมเมื่อกี้นะ You have ability to create a new beginning for your life. All the resources you need are available to you. Use them to manifest new opportunity. โอกาสในชีวิตมีมากมายนะคะ บางครั้งเราไม่ต้องรอโอกาส เราสามารถสร้างเองได้ ทุกอย่างคุณสร้างเองได้นะฉะนั้นไพ่ใบนี้มาบอกนะคะว่า ถ้าคุณเห็นเลขหนึ่งบ่อยๆ คุณได้รับการ support ได้รับการหนุนหลังจากจักรวาลค่ะ สิ่งใดที่เริ่มต้นแล้วจงทำต่อไปอย่างเต็มใจตั้งใจ สิ่งใดที่ยังไม่เริ่ม เริ่มทำเลยค่ะ คุณจะได้รับการสนับสนุนจากจักรวาลแน่นอนค่ะไพ่มา confirm อย่างชัดเจนแล้วนะถ้ามันตรงใจคุณก็แสดงว่า ราศีกันย์อันนี้คือราศีของคุณแล้วเป็นคลิปที่ใช่ของคุณเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามา ดูนะคะว่าสารจากเทวดาท่านอยากจะสื่อสารสิ่งใดกับชาวราศีกันย์เป็นการปิดท้ายนะคะ ราศีกันย์ในเดือนตุลาคมโอ้โหใบนี้อยากออกมา เอาท่านออกมาอ่านเลยนะท่านอยากจะสื่อสารอะไร และให้คำแนะนำอะไรกับชาวราศีกันย์เรามาดูกันนะ เรามาฟังกันค่ะ ราชาโชคนับจากนี้ไปลูกจะมีข่าวดีความสิริมงคลความสำเร็จเจ้าจะหมดทุกข์หมดโศกปลอดภัยแล้วนะ การเฉลิมฉลองความปิติการประสบความสำเร็จ นะ ท่านมาย้ำว่าชาวราศีกันย์มีราชาโชคนะคะ เลขนำโชคน่าจะมาในใบนี้คือเลข11 3965เลข11 3965เป็นเลขไทยนะคะเลข11อยู่ข้างบนนี้เลยนะฉะนั้นก็ลองไปเสี่ยงโชคกันนะคะ แปลกมากเลยอ่ะท่านมาเน้นนะคะว่าชาวราศีกันย์คุณมีโชค และไพ่ที่ครูหยิบมาใบที่2ไพ่ใบนี้ค่ะทุกคน แล้วโชคมันจะอยู่ที่ไหนล่ะคะอยู่กับชาวราศีกันย์นี่เองนะฉะนั้นเนี่ยไปเสี่ยงโชคเสี่ยงชัยกันค่ะบุญเวลาส่งผลเนี่ยจะมาแบบไม่ทันตั้งตัวนะฉะนั้นไม่ต้องซื้อเยอะแยะมากมาย ลอตเตอรี่ซื้อใบเดียวถ้าจะถูกแจ็คพอตมันก็ถูกได้นะทุกคนฉะนั้น น้อมรับคำทำนายนี้ไปเลยนะ กด999ค่ะ999เลขครุครูบาอาจารย์นะคะ ทรัพย์คุณเป็นมหาเศรษฐีคนต่อไป รับทรัพย์รับโชครับชัยแน่นอนนะชาวราศีกันย์ น้อมรับคำทำนายไปเลยค่ะกด999ค่ะ ได้ไพ่มาดีๆก็สุขใจแทนนะคะชาวราศีกันย์นะก็ฟังมาถึงตอนท้ายแล้วนะครูซันนี่ก็เชื่อว่าทุกคนจะได้รับความสนุกสนาน ได้รับ guideline เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตในเดือนตุลาคมนะคะ ก็อวยพรให้ทุกท่านมีความสุขนะคะก่อนที่เราจะแยกย้ายกันนะคะครูซันนี่ก็ขอประชาสัมพันธ์ใครที่ต้องการเรียนรู้ทำธุรกิจออนไลน์เป็น global นะคะ แล้วก็ได้ดูแลสุขภาพตัวเองและผู้อื่นสนใจขอรายละเอียดดูรายละเอียดลิงก์ใต้คลิปเลยนะคะแล้วก็ทักมาคุยกันนะคะก่อนที่จะตัดสินใจรับข้อมูลให้แน่นๆก่อนนะคะค่ะก็ท้ายนี้นะคะขออวยพรให้ท่านทุกคนนะคะชาวราศีกันย์มีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยคิดสิ่งใดในทางที่ดีคิดสิ่งใดในทางที่ชอบขอให้สมหวังดังปรารถนากันทุกท่านทุกคนนะคะวันนี้สวัสดีค่ะฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วเราเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ